วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 พบว่าฝายห้วยซันอนุสรณ์ตำบลดอนหันอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเกิดโพรงขนาดใหญ่ด้านใต้สันฝายไม่สามารถเก็บกักน้ำเอาไว้ได้ ส่งผลกระทบให้แหล่งน้ำเพื่อการเกษตรกว่า 50 แห่งและแปลงโคกหนองนาประสบปัญหาขาดแคลนน้ำกินพื้นที่เป็นอาณาบริเวณ 9 หมู่บ้าน 2 ตำบลที่ประกอบอาชีพเพาะปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อจัดส่งไปจำหน่ายที่โมเดิร์นเทรดเทสโก้โลตัสและตลาดค้าส่งพืชผลทางด้านการเกษตรในเขตจังหวัดขอนแก่น ต่อมาเมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้ทราบถึงความเดือดร้อนจึงได้มอบหมายให้นายชินกรแก่นคงนายอำเภอเมืองขอนแก่น ให้ประสานขอรับความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำอย่างเร่งด่วน โดยในเบื้องต้นนี้มีผู้ใจบุญให้การสนับสนุนเป็นเงินบริจาคดังนี้ 1. บริษัทขอนแก่นบริวเวอรี่จำกัดจำนวน 300,000 บาท 2. องค์การบริหารส่วนตำบลดอนหันจำนวน 30,000 บาท 3. กำนันตำบลดอนหันจำนวน 20,000 บาท รวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 350,000 บาท 4. บริษัท CP ขอนแก่นจำกัดสนับสนุนสิ่งของจำเป็นต่างๆ ในส่วนการปฏิบัติงานซ่อมแซมฝาย นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้มอบหมายให้นายชินกรแก่นคงนายอำเภอเมืองขอนแก่นเป็นผู้รับผิดชอบ นายภัทรพล ณ หนองคายอนุกรรมาธิการเป็นผู้ให้คำปรึกษา นายวิรัตเหมะ นายช่างอาวุโสภาคสนามเป็นนายช่างผู้ควบคุมงาน กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านตำบลดอนหันและจิตอาสาทุกท่านเป็นหน่วยดำเนินการ เนื่องจากเป็นการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วน ภายใต้งบประมาณที่จำกัดจึงได้มีมติให้นำเทคนิคดินซีเมนต์เข้ามาดำเนินการซ่อมแซมโดยกำหนดเป้าหมายให้ตัวฝายสามารถใช้งานเก็บกักน้ำให้ได้ภายใน 7 วัน เมื่องานแล้วเสร็จในวันที่ 4 เมษายน 2567 ทำให้ฝายแห่งนี้สามารถเก็บกักน้ำได้ที่ระดับความสูง 4 เมตร ซึ่งเท่ากับความสูงของฝายเดิมที่ชำรุด หากมีการดูแลรักษาอย่างต่อเนื่องคาดว่าจะมีอายุการใช้งานได้ไม่ต่ำกว่า 10 ปี ทั้งนี้นายไกรสรกองฉลาดผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นได้เล็งเห็นว่า หากสามารถสูบน้ำจากแม่น้ำชีเข้ามาเก็บกักในลำห้วยซันได้จะทำให้พี่น้องประชาชนนับหมื่นครัวเรือนที่กำลังเดือดร้อน จะมีน้ำใช้ในการเพาะปลูกและอุปโภค บริโภคได้ตลอดปี 2567 ในอนาคตหากมีการพัฒนาต่อยอดจะสามารถเพิ่มความจุเก็บกักได้มากกว่า 3 ล้านลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะช่วยให้พี่น้องเกษตรกรมีน้ำสำหรับทำอาชีพการเพาะปลูกอุปโภคบริโภคตลอดจนช่วยรักษาสภาพแวดล้อมได้เป็นพื้นที่นับแสนไร่ โครงการนี้เป็นโครงการต้นแบบด้วยการน้อมนำเอาศาสตร์พระราชาและภูมิปัญญาไทยมาประยุกต์ใช้เพื่อเพิ่มศักยภาพให้แก่แหล่งน้ำดังหัวข้อต่อไปนี้ 1. สามารถประยุกต์ใช้ลำห้วยซันให้เป็นแหล่งเก็บกักน้ำขนาดใหญ่ 2. สามารถประยุกต์ใช้ลำห้วยซันที่มีความยาว 11 กิโลเมตร ให้เป็นคลองส่งน้ำขนาดใหญ่ที่สามารถกระจายน้ำได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพ 3. นำเทคนิคดินซีเมนต์มาประยุกต์ใช้อุดรูโพรงใต้ฐานราก พร้อมกับหุ้มตัวฝายเพื่อป้องกันการรั่วซึม 4. ประยุกต์การจัดการแหล่งน้ำในรูปแบบประหยัดให้เหมาะสมกับท้องถิ่นตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5. นำองค์ประกอบต่างๆ ที่มีอยู่ในท้องถิ่นมาประยุกต์ใช้เพื่อสร้างนวัตวิถีสร้างงานสร้างรายได้ จัดเป็นแลนด์มาร์ค ส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่นและการมีส่วนร่วมที่ดีของชุมชนให้ยั่งยืนสืบไป